อยู่กันที่ชุมกองทัพอากาศครับทุปาเตมี กับผมมังรถนอกดาวครับคู่ที่สองของรายการครับศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอีกหนึ่งคู่มวยที่น่าสนใจครับเป็นการปะทะกันระหว่างไกรทองเงาะบางกะปิครับฝ่ายแดงน้ำเงินดีเพชรตาเสือสอวังเสือกางเกงสีน้ำเงิน น่าสนใจครับจะจบแบบไหนครับ คู่นี้ชกกันไปกันหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับ โอ้ปล่อยตัวยกที่สามนี่ทั้งคู่นี่ไม่สนใจครับอัดกันแล้วครับตอนนี้ครับใช้อาวุธหนักๆแรงๆสู้กันไปดูผลงานในที่ที่ผ่านมาของนักมวยทั้งคู่ครับสามฟอร์มหลังของกางเกงสีแดงครับ โอ้น็อกรวดครับเอาชนะ ที เค โอ ยกที่สาม โด่งสอแสนรักที่เวทีมวยลุมพินีแล้วก็มาชนะน็อกยกที่หนึ่งรณกรใหญ่ เชยซีฟู้ดที่เวทีมวยลุมพินีเมื่อ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา ส่วนสองฟอร์มหลังของกางเกงสีน้ำเงินครับสองฟอร์มหลังของเขายังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นครับสองฟอร์มหลังของเขาแพ้คะแนน ทศกัณฐ์ช้างนครศรีที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดครับพลาดท่าแพ้ ที เค โอ มนพิชิต ที พี เอ็ม ยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา ความได้เปรียบก่อนชกครับอยู่ที่มุมแดงครับ ห้าสี่ ไก่ทองนี่จากจังหวัดสงขลาครับ ส่วนทางด้านเพชรตาเสือนี่มาจากจังหวัดจังหวัดฉะเชิงเทราครับใกล้ๆดูครับเกมกันยาวๆครับทั้งคู่นี่จะ สู้กันแบบไหนครับโอ้โหปล่อยตัวยกที่สามนี่ทั้งคู่นี่ใส่กันเลยครับ เอาครับเดินเข้าหาตามสไตล์ครับไก่ทองมีพี่เงาะบางกะปิครับเป็นผู้สนับสนุนฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยสอสมหมาย ส่วนเพชรตาเสือนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอวังเสือครับที่จังหวัดฉะเชิงเทรา เตียบเดินเข้าหาครับไก่ทองขยับแข้งขวาเพชรตาเสือโอ้ยฮุกซ้ายยัดเข่าซ้ายเติมเข้าไปโอ้ยช็อตหรือเปล่ากรรมการกรรมการ โอ้นับนับ ไหวไม่ไหวครับโอ้ย ยังไหวอยู่ครับกรรมการ โอ้นี่ครับจะ เหมือนฉลามได้กินข้าวเลือดหรือเปล่าได้นับแล้วยัดเข่าขวา ปลายยกที่สามครับจะต้านอยู่ไม่อยู่สำหรับเพชรตาเสือครับ เดินเข้าหาครับจะใช้หน้าที่โอ้ยโดนแข้งซ้ายหมัดซ้าย แข้งซ้ายไอ้ก็ไปแข้งซ้ายเพชรตาเสือเข้าใน ยัดเข่าขวา โอ้ย เกิดอะไรขึ้นครับเพชรตาเสือไปช็อตดื้อๆครับฮุกซ้ายของไก่ทองเมื่อสักครู่แข้งขวาแข้งขวาก้านคอหมัดขวาทิ่มเข้าไป เข้าในขวางแล้วก็หมดยกที่สามครับพักให้น้ำสักครู่ ตามกันต่อครับเกมบนเวทียกที่สี่ครับคู่ที่สองของรายการ ไก่ทองเงาะบางกะปิแดงน้ำเงินเพชรตาเสือสอวังเสือ ตลาดหลักทรัพย์ก่อนไปตัวยกที่สี่ครับ กลับมาอยู่ทางด้านมุมแดงครับได้เปรียบอยู่หกช่วงตัว ต้องดูยกนี้ครับจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่าเพชรตาเสือ เด้งเข่าขวา เอาละครับ เสียงเชียร์มาครับตอนนี้ครับบรรยากาศดีครับสำหรับมุมน้ำเงินครับแต่ว่า ขึ้นอยู่ที่ตัวน้องนักมวยครับจะทำได้ไม่ได้ครับ บรรยากาศรออยู่ แข้งขวาเข้าในเด้งเข่าซ้าย เด้งเข่าขวาเอาละครับ ไกรทองอย่ายุบอย่าย่นให้เห็นเท่านั้นพอครับ เดินถีบนำเข้าไปแทงเข่าขวาขวางหน้า ยัดเข่าซ้ายยัดเข่าซ้ายเอาละครับเอาละครับเริ่มจะตีได้ครับสำหรับเพชรตาเสือ แข้งโอ้ยเข่าขวาเด้งเข่าซ้ายแล้วก็โอ้โหลูกนี้โดนบิดล้มลงไป เวลายังมีครับเพชรตาเสือยัดเข่าขวาเข้าในล็อกใต้ปีกเด้งเข่าขวาขยมเด้งเข่าซ้ายเด้งเข่าซ้าย เด้งเข่าซ้ายเอาละครับน้ำหนักไม่มีแต่เสียงเชียร์กระหึ่มครับเพชรตาเสือเดินเข้าหา เด้งเข่าขวา เด้งเข่าซ้ายโอ้เสียบมันจริงๆครับเด้งเข่าซ้ายเอาละครับไกรทองไปรับเยอะๆแบบนี้ก็ไม่ดีแล้วครับ แข้งขวาแข้งซ้าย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 หมัดขวาคืน เอาละครับหัวจิตหัวใจใครจะดีกว่ากันครับช็อตวัดใจเด้งเข่าซ้าย เสียบเข่าซ้ายเด้งเข่าขวา โอ้ยมันจริงๆครับคู่ที่สองเท่านั้นครับศึกมวยไทยพันธมิตร จัดโดยคุณสมหมายสกุลเมตตาแข้งซ้ายโอ้ย ยัดเข่าขวาออกในเด้งเข่าซ้ายเด้งเข่าซ้ายนี่ครับไก่ทองไปรับเยอะๆไม่ดีครับ อย่างที่ผมเรียนไว้ให้ทราบครับโอ้โหบรรยากาศน้ำเงินดีๆเหลือเกินครับ นี่ครับสามสิบวินาทีครับก่อนหมดยกที่สี่ แข้งขวาไก่ทองแล้วก็เด้งเข่าซ้าย แข้งขวาขึ้นเข่าขึ้นแข้งยัดเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้ายเด้งเข่าขวาโอ้แล้วก็เสียบเข่าขวาแล้วก็เด้งเข่าซ้ายคืนไก่ทอง เอาละครับสถานการณ์สถานการณ์แบบนี้ครับ สถานการณ์ไก่ทองจะคุมอยู่ไม่อยู่ครับ แข้งขวาแข้งขวาคืนเหนียวยัดเข่าขวาโอ้ย โอ้ยสุดเดือดครับโคตรมันครับ แล้วก็หมดยกที่สี่ครับพักให้น้ำสักครู่ ตามความมันกันต่อครับเกมวันที่ยกสุดท้ายครับคู่ที่สองของรายการศึกมวยไทยพันธมิตร ไก่ทองเงาะบางกะปิแดงน้ำเงินเพชรตาเสือสอวังเสือ ตลาดหลักทรัพย์ก่อนไปตัวยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ ยังอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบเจ็ดสี่โอ้โหมวยได้นับครับแต่ว่ายังเป็นต่อแค่เจ็ดสี่ครับตรงนี้ครับน่าคิดครับยกนี้ครับโอ้ยจังหวะเสียหลักหมัดขวาแล้วก็เด้งเข่าขวา ยังไม่ละความพยายามเวลายังมีครับเพชรตาเสือ ถึงแม้จะได้นับยกที่แล้วก็เหมาเกือบทั้งยกครับ เด้งเข่าซ้าย ผ่านไม่ผ่านนับลุ้นไปพร้อมๆกันครับ แข้งขวาแข้งขวาขึ้นยัดเข่าขวาแล้วค่ะโอ้โหดอกนี้ ดอกนี้เดินอีกนิดครับถ้าเป็นผมนะ ยับเข่าขวา ไม่ได้เชียร์ข้างไหนครับแต่ว่าอยากให้มวยมันชกสนุกครับถูกใจคนดูครับ โอ้ ไก่ทองก็มั่นใจในนับยกที่สามแล้วครับ แข้งซ้ายเพชรตาเสือ แล้วยัดเข่าขวาคืน ก็ แฟนมวยที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ ทีมงานช่อง YouTube ครับก็จะคัด คอนเทนต์ดีๆครับมาลงให้แฟนมวยแฟนเพจได้รับชมกันครับ เด้งเข่าขวาโอ้ย ผ่านไม่ผ่านครับผ่านไม่ผ่านครับเวลายังมีอีกหนึ่งนาทีครับ เพชรตาเสือเดินแข้งซ้ายไก่ทอง โอ้ยดอกนี้ เอาละครับตอนนี้ครับ กลางอากาศตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้ครับอยู่ที่มุมน้ำเงินครับเสมอเอาละครับลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ผ่านไม่ผ่านผ่านไม่ผ่าน ต่างคนต่างมั่นใจแหละครับ สามสิบวินาทีครับ นี่ครับดูจอด้านบนครับโอ้โหเห็นไหมครับว่ากวักมือเสมอน้ำเงินครับ ไม่ได้ชี้นำครับแต่ว่าเล่าบรรยากาศให้ฟังครับณตอนนี้ครับอยู่ที่มุมน้ำเงินครับโอ้โหขนาดได้นับครับ ถือว่าสู้กันได้สมศักดิ์ศรีครับคู่ที่สองของรายการ ต้องชมชมน้องนักมวยทั้งคู่ครับ สู้กันได้สุดหัวใจครับ แล้วก็ มีโอกาสเสมอคู่นี้ครับ หมดยกสุดท้ายครับ นี่ครับโอ้โห สุดเดือดครับ ใบที่หนึ่ง ใบที่สองครับหันไปทางด้านมุมไหนครับใบสุดท้ายใบสุดท้ายหันไปทางมุมมุมมุม น้ำเงินครับโอ้โห เป็นทางด้านเพชรตาเสือวอวังเสือครับเฉือนเอาชนะคะแนนไก่ทองเงาะบางกะปิแบบสุดมันขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมมาแล้วดาวต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ